หากคุณกำลังประสบปัญหาเรื่องบริหารจัดการเงินฟังทางนี้ค่ะ โรเบิร์ต คิโยซากิ ผู้เขียนหนังสือขายดีพ่อรวยสอนลูกที่โด่งดัง จะมาท้าทายคุณให้ฉีกกรอบความคิดแบบเดิมๆ ในการจัดการและบริหารเงินในมุมมองใหม่ ด้วยหนังสือพ่อรวยสอนลูกสร้างความได้เปรียบทางการเงิน หนังสือที่จะมาท้าทายให้คุณฉีกกรอบความคิดแบบเดิมๆ จัดการและบริหารการเงินในมุมมองที่แปลกใหม่รู้จักวางแผนและเข้าใจหลักการอย่างชาญฉลาด ที่จะทำให้คุณได้พบความจริงว่า หากคุณมีความรู้ในการบริหารจัดการเงินมาก คุณก็ยิ่งจะหาเงินได้เพิ่มมากขึ้น และที่สำคัญ คุณจะมีระบบจัดการที่ดี จ่ายภาษีน้อยลง ได้ผลตอบแทนที่สูงขึ้น ในขณะที่ความเสี่ยงเรื่องการเงินลดลง อย่างที่คนรวยส่วนใหญ่ได้ใช้แนวคิดนี้ จนทำให้พวกเขาร่ำรวยมากขึ้นถึงเวลาหรือยังคะที่คุณจะโยนความคิดแบบเก่าๆทิ้งไป ความมั่นคงและอิสรภาพทางการเงินรอคุณอยู่ เพียงแค่คุณเปิดอ่านหนังสือ พ่อรวยสอนลูกสร้างความได้เปรียบทางการเงินเล่มนี้เท่านั้นค่ะ